สวัสดีครับ นี่ก็ ส่งงานนะครับซ่อมไมโครโฟนนะครับเป็นไมโครเทคนะครับตัวนี้จะเป็น ตัวรับ มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ตัวรับสัญญาณ เป็นรุ่น อี ที เจ็ดตองเจ็ดนะครับ A นะครับ ตัวนี้นะครับน้ำหนักเยอะ น้ำหนักเยอะหมายถึงอะไร หมายถึงว่าแบตมันมันความจุมันมันเยอะ นะครับ ผมเคยใช้ไมค์แบบนี้มาหลายรุ่นแล้วนะ แต่ตัวนี้ตัวตัวรับคือหนักมากนะ น้ำหนักคือตึงๆมือเลยนะครับ ตึงๆมือก็หมายความว่าแบตมันลูกใหญ่ก้อนใหญ่นั่นเองนะครับผมนะ มาด้วยอาการเปิดไม่ติดนะครับ อาการไม่ใช่ตัวนี้นะเสีย แต่จะเป็นตัวนี้ครับผม ตัวไมค์เปิดไม่ติดนะครับ ตัวไมค์เปิดไม่ติดนะ อ่า ซี พี ยู มีปัญหานะครับตัวนี้นะ แล้วก็ รางถ่านก็มีความชื้นนะครับ แต่ไม่มีสนิมนะ ไม่มีสนิมแต่มี ตั้งแต่ผมแกะออกมันจะมีน้ำเข้ามานะครับ มีน้ำเข้ามาในตัวรางถ่าน นะ แล้วก็ ซี พี ยู มันมีปัญหา แล้วก็ซีคอม ไฟก็จะมีปัญหาด้วยนะครับ เสื่อมนะครับ ตัวนี้นะ เป็นไมค์ ของเจ้าไมโครทิก อันนี้จะเป็นปุ่มเดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับ เปิดเครื่องแล้วปกติ แบตมาเต็มนะครับ ขยับฐานดูซิว่ามันหลวมไหม มันก็ไม่ได้หลวมนะ รางถ่านก็ไม่ได้หลวมนะ คือถ้ามันหลวมนะเราขยับฐานหมุนไปหมุนมา มันต้องดับนะ อืม ไม่หลวมนะครับ ก็แก้ไขให้เรียบร้อยนะครับนะสำหรับเจ้าตัว ใหม่ที่เปิดไม่ติดนะครับ ท่านไหนนะครับจะส่งมาซ่อมก็ส่งมาได้นะครับ อ่าหรือเปิดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับนะ หรือใช้ไปนานๆแล้วไมค์ร้อนแล้วก็มันดับไปเองอย่างเงี้ยนะครับ อ่าตัวนี้ไม่ได้เสียที่สวิตช์นะครับ สวิตช์เดิมนะครับ สวิตช์เดิม อ่า ใครสนใจจะส่งมาซ่อมนะครับ ก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า นะครับ หรือแอดไลน์มาเอาที่อยู่ได้นะครับ หรือไม่สะดวกแอดไลน์ก็โทรมาสอบถามที่อยู่ แล้วก็ส่งมาซ่อมได้นะครับ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะนะครับ สำหรับเจ้าตัว ไมค์นะครับนะ ลูกไมค์นะ เดี๋ยวก็จะประกอบแล้วก็จะ test เสียงต่อไปนะครับผมนะ ก็ ข้อระวังนะครับ หนึ่ง อย่าห่อไว้ดี อย่าห่อไว้ดี บางบ้านมีความชื้นก็คือ อากาศมันชื้นแล้วก็ห่อ ห่อไว้แบบ เอาใส่ถุงไว้ ใส่ถุงแล้วก็ปิดมิดชิด มันจะเกิดความชื้นด้านใน นะ เราห่อได้นะครับ แต่ว่าเราต้อง อ่า เปิดปากถุงไว้นะ เหมือนแบบ เอาผ้ามาคลุมไว้ก็ได้นะครับ หรือใส่กระเป๋าไว้ก็ได้ แต่อย่าให้มันมิดชิดมากเกินไป เรากันฝุ่นได้ แต่อย่าให้มันมิดชิดมากเกินไป มันจะเกิดความชื้น พอเกิดความชื้นนะครับ เราก็มาเปิดมันก็จะไม่ติดนะครับ อุปกรณ์ก็จะเสียหายได้เพราะมันจะลัดวงจรนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ่านเนี่ย ควรถอดออกนะครับนะ ควรถอดออกหลังการใช้งานนะครับ เพราะว่าการใส่ถ่านมันจะมีส่งผลเสียต่อ ซี พี ยู นะครับ เพราะว่า ตัวไฟมันจะเลี้ยงวงจรตลอดเลยนะครับนะ มันจะไม่เหมือนไมค์รุ่นเก่าที่มันเป็นสวิตช์โยกปิดเปิดนะ อ่า ตอนนี้มันจะสั่งงานโดยการป้อนไฟเข้าทรานซิสเตอร์นะ อ่า เพื่อเปิดปิดนะครับนะ ถ้าเป็นรุ่นเก่ามันจะเป็นเลื่อนนะ เปิดปิดเลยนะ อันนั้นไม่มีปัญหา แต่ยังไงก็ต้องถอดถ่าน เพราะว่าปัญหามันจะเกิดจากอีกอย่างหนึ่งก็คือรางถ่านมันจะขึ้นสนิมขึ้นขี้เกลือ นะ ใช้ไมค์แล้วควรที่จะถอด ถ่านทุกครั้งนะครับ ในกรณีที่ เราไม่ได้ใช้งานนานๆนะครับนะ อย่างเช่น มีงานวันนี้ ใส่ถ่านทั้งวันได้ แต่หมดงานแล้วก็ต้องถอดออกนะครับ ถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้ใช้ต่อก็คือควรต้องต้องถอดออกนะ ถ้าจะเก็บไว้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ สี่ห้าวันนี้ควรถอดออก นะครับนะ เออมันจะไม่ผลส่งเสียต่อรางถ่านนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็มา บอกมา แจ้งสมาชิกก็ประมาณนี้ครับผม